สวัสดีค่ะ Arunee Channel นะคะ จุลินค่ะ ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปัง วันนี้ทีมงาน Arunee Channel นะคะ ก็จะพาไปพบกับความอร่อยของซอสเย็นตาโฟ แล้วก็น้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นปลาเด็ดๆของอรุณีนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จุลินจะพาไปติดตามความอร่อยร้านพี่นิ่มนะคะ เดี๋ยวยังไงตามกันเข้าไปเลยค่ะ ว่าร้านพี่นิ่มเป็นไงมั่ง แล้วก็ลูกค้าตอบรับเป็นไงมั่ง เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ
ครัวคุณนิ่มค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอรุณีค่ะ
ค่ะ
มีหมูกรอบหมูแดงข้าวมันไก่ขาหมู อาหารตามสั่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงตอบรับก็ดีค่ะ ลูกชิ้นปลาอร่อยซอสเย็นตาโฟก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
มาสามคนค่ะ อันนี้เพื่อนเพิ่งมา
อร่อย อร่อยตัวเล็กอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
มาบ่อยไหมคะ
บ่อย
ลูกค้าคนทำงานแถวนี้แหละค่ะ ทางจังหวัดนี่แหละค่ะ ก็บอกว่าอร่อยดีค่ะ เมนูเด็ดก็เล็กโฟยำ ประเภทโฟยำก็โฟแล้วก็น้ำใสเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บ้านเลขที่ 459 หมู่ 2 บ้านขอนแดง ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลยค่ะ 7:30 ปิดประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ 089-619-3933 ค่ะ
เหมือนพบรักแท้ที่หามานานที่อยู่ในชามนั้นทำให้สดใส อรุณีเย็นตาโฟนั้นโดนใจ
ซุป
ซุปเด็ด
เด็ดซอส
ซอสโดนลูกชิ้นปัง
แล้วคุณจะติดใจ
มากินอะไรคะ กินลูกชิ้นเหรอ กินลูกชิ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยว เอาไอติม <laughs> เอาไอติมก่อนนะเหรอ
ไอติม